ฝากเพื่อนๆติดตามช่อง MURNI and MIRFA Channel ด้วยนะคะต้อนรับสู่ช่อง MURNI and MIRFA Channel อยู่กับมิรฟะแล้วก็
มุรนี
วันนี้นะคะเราก็จะมาอัปเดตจักรยานสองล้อ ก็คือมิรฟะเนี่ยก็คือทุกคนลองไปดูคลิปนี้ก่อนค่ะ นี่นะคะเป็นคลิปที่ตอนเช้าที่มิฟาถ่ายก็คืออยากโชว์จักรยานก็คืออยากให้ทุกคนได้ดูนะคะแต่กลัวว่ากล้องมันจะตกนะคะแม่ไม่อนุญาตแล้วก็ฝนตกหนักด้วยค่ะ ดูค่ะดูทางเปียกหมดเลยวันนี้นะคะมิฟาเลยจะให้มุดนีลงไปเล่นด้านล่างตรงนั้นนะคะนี่เลยเป็นทางตรงนั้นนะทุกคน มุดนีก็คือจักรยานชิ้นนี้เลย ส่วนของมิฟาก็จักรยานที่มิฟารีวิวนั่นแหละค่ะชิ้นใหญ่ๆเลยโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราเนี่ย เดี๋ยวให้มุนีลงไปก่อนเพราะว่าเราต้องแบบว่าสลับไปมาเพราะตอนนี้นะคะมิฟ้าแอบเอาโทรศัพท์มาถ่ายค่ะเอากล้องมาถ่ายนะคะเพราะว่าแม่มิฟ้าไปซื้อยาค่ะยาของพ่อนะโอเคอ่ะมุนีพอไหม งั้นไปค่ะไปลงเลยค่ะสู้ๆนะคะเดี๋ยวมิฟ้ารอด้านบนค่ะเดี๋ยวจะถ่ายโอเคเดี๋ยวรอมุนีนะทุกคน เดี๋ยวเรารอมุนีกันนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามานะคะยังไม่ได้กด subscribe ช่องของเรากดติดตามปุ่มสีแดงๆนะคะแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของพวกเราทุกวันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้มูดีและมิฟ้าในการขับจักรยานนะคะ ก็คือมิฟ้าต้องขออภัยทุกคนจริงๆนะคะที่มิฟ้าไม่ได้ถ่ายนะคะเพราะว่ามันยุ่งยากมากๆเลยการที่จะเอากล้องลงไปเล่นด้านล่างนะคะแม่มิฟ้าไม่อนุญาตค่ะมิฟ้าเลยมาถ่ายวันนี้นะคะจริงๆมิฟ้ากับมุนีเนี่ยเป็นตั้งนานมากแล้วนะคะประมาณ1 อาทิตย์กว่าแล้วมิฟ้าเป็นเร็วมากจนพ่องงเลยนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราลองมุนีกันทุกคนเห็นมุนีไหมมุนีมาแล้ว เร็วเร็ว เรารอมุนีกันค่ะ ทีนี้นะคะ กล้องก็จะไปหันไปที่นี้นะคะ เร็วๆ โอ้โหเห็นไหมทุกคน2 ล้อเลยนะมุนีขับได้แล้ว นี่ มุนีก็จะไปทางนั้น มุนีมาแล้วค่ะ เนี่ยค่ะมุนีมาแล้วนะโอ้มุนีขับเร็วมากเลยมุนีเป็นเร็วนะคะ นี่ค่ะน้องมานิสาก็มาดูด้วยนะ เนี่ยโอ้มุนีอยู่ไหน มุนีหายไปไหนแล้ว มาแล้วค่ะ ว้าว สู้ๆ โอ้โหทางคือแบบว่าเดี๋ยวมาก เราจะได้เอากล้องลงไปเล่น พอแล้ว เที่ยวมากๆเลยเดี๋ยวไปดูที่มิฟ้ากันต่อค่ะมุดนี่ขึ้นขึ้นขึ้น เดี๋ยวไปดูที่มิฟ้ากันต่อค่ะมิฟ้าจะขับจักรยานอย่างนะ เจอกัน สามาดูด้วยค่ะทุกคนชามู บ๊ายบาย ถ่ายให้มิฟ้านะพร้อมนะ ถือกล้องเลย ตอนนี้มิฟ้ากำลังจะมานะคะที่มินิคนก็จะประมาณนี้ ทุกคนมิฟ้ามาแล้ว มีฟ้ามาแล้วทุกคนมีฟ้ามาแล้ว นั่นไง นั่นคือนางนั่นคือนาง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 มาแล้ว ได้จ้า กลับมากลับมากลับมาเร็ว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 โอ้หลีกหลีกหลีกมา ก็หลีกไป อันนี้น้องมาริสานะคะ ไปเลยเร็วมาเร็ว นี่คือนางนางนาง ทุกคนคือมุนอยากขับอันนั้นบ้างนะทุกคน นั่นน่ะอยากขับอันนั้นบ้าง โอเคนะคะเดี๋ยวถึงตามวันนี้ที่ต้องขับอันนั้นแล้วนะคะวันนี้อยากขับนะแต่ไม่รู้หรอก บ๊ายบาย มากล้องเล็กแล้วนะคะตอนนี้นะคะกล้องไม่ค่อยสวยนะคะนี่คือจักรยานใหญ่ของมิฟ้าทุกคนมิฟ้าคิดว่ามันใหญ่กับมิฟ้าพอนะทุกคนเห็นว่ามันใหญ่ไหมใครคิดว่าใหญ่ทิ้งคอมเมนต์หน่อยนะคะ ดูนางไม่รอกันเลย ส่วนน้องมาริสาก็เป็นกำลังใจมิฟ้าตรงนั้นค่ะน้องดีใจมากที่เห็นมิฟ้าขับได้คือจะบอกว่าจักรยานตะกร้ามันเลอะค่ะมิฟ้าน่าจะวางได้นะ พอได้ค่ะ ว้ายมูนี่มาแล้ว มูนี่ขับอันนี้ไม่ได้นะมันใหญ่
แต่มูนี่ขับเป็นนะแต่
มูนี่ถือกล้อง โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวมาดูของมิฟ้ากันต่อนะ ค่ะไม่อยากอยู่ด้านหลังอ่ะ มิฟะยังขี่ไม่ได้ไปนะมุนี
ไปเลย
ให้เห็นมิฟะด้วย คนมันใหญ่พอไหม
ส่วนนั่นคือของมาริซานะคะ มาแล้ว วิ่งเหยียด วิ่งเหยียดตะกะแต
ทุกคนและนี่ก็คือของมุดนีโอเคมุดเดี๋ยวมิฟ้าเถอให้มุดนี้ยังไม่เป็นนะของมิฟ้าเนี่ยอะไปเลยค่ะถ้าลงมิฟ้าไม่รู้นะมุดนี้อยากขับเองอะตั้งหลักไปขับเลยค่ะ มุดนี้ระวัง มุดนี้ จักรยานมันใหญ่นะ มุดนี้เบรกเป็นไหม เบรกไม่เป็นอ้าว ทุกคน มุดนี้เบรกไม่เป็น โอ้ยหยุดหยุดหยุด ไง ไม่ได้ค่ะถ้าเบรกไม่เป็นหยุดเลยหยุดเลยหยุด มุดนี้ แค่นี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะมิฟ้ากับมุนีต้องลาไปก่อนค่ะเดี๋ยวมิฟ้ากับมุนีจะไปเล่นกันต่อนะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะ
นี and MIRFAT Channel.